เรื่องช็อตฟีลกันต้องยกให้พี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์ไม่เป็นสองรองใคร ช่วงนี้พี่ชายทั้งสองอย่างบอยปกรณ์และหน่องธนา จะโพสต์ถึงคุณแม่งามทิพย์ด้วยความรักความคิดถึงและความอบอุ่น จนทำให้แฟนๆน้ำตาซึม แต่พอถึงคิวภัทรก็เข้ามาแซวให้พี่ๆสะดุ้งได้เสมอ ล่าสุดเจอสาลี่ในตู้เย็นที่เฟย์แฟนสาวบอยตั้งใจปอกไว้ให้กินแทนคุณแม่ เนื่องจากบอยเคยเล่าไว้อย่างซึ้งในพิธีฌาปนกิจว่า แม่จะปอกสาลี่ให้ผมเสมอ ไม่มีสาลี่ที่ไหนอร่อยเท่าที่แม่ปอกให้พอเห็นผลไม้ในกล่องที่เริ่มแห้ง ภัทรไม่รอช้า โพสต์แซวทันทีว่า ถึงว่าทำไมตู้เย็นมีกลิ่นแปลกๆ เหม็นความรักนี่เอง สงสารนอน นอนจนแห้งเหี่ยวเลย แถมปิดท้ายด้วยแฮชแท็กสาลี่ที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่แม่ปอก ทางสาวเฟย์รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ภัทร อันนี้ปอกเผื่อ ไม่มีใครบอกเหรอ ภัทรตอบกลับทันควันว่า อ้าวเฟย์ก็ไม่บอก ไม่กล้าแตะเลยเนี่ย กลัวโดนวาก แถมยังขยี้พี่ชายต่อว่าใครพบเห็นเจ้าของก็แท็กพี่เข้ามากินหน่อยนะ น้องบอกจะไม่ไหวแล้ว ทางพี่ชายบอยก็ต้องโผล่เข้ามาแก้ต่างแบบด่วนๆว่า ก็แกมาขอร้องอยากกินข้าก็เหลือไว้ให้ไงวะ งูพิษ ชาวเน็ตเห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ เพราะแม้จะอยู่ในช่วงคิดถึงแม่ แต่ความเป็นพี่น้องบ้านนี้ก็ยังอบอุ่นปนฮาและเต็มไปด้วยความรักเสมอ
ไม่ชวนเลยอะ เอายังอ่ะ
ลงขึ้นมา นะคะด้วย
ถ่ายข้างหลัง ทำไมโกเห็นว่าอ้วนเนี่ยหรอ
เดี๋ยวเขาเห็นซิกแพค
ไม่เย็นมากซะหน่อย
เฮ้ยบอยตื้นนะ โอ้โห โอ้โห น้ำล้นเลย พี่บอยลงทีเดียวน้ำล้นสระเลย
หนาวมาก โอ้ หนาวโอ้นั่นนั่นไงพวก
ใช่เขาไปออกไปสกีกันแล้ว
หนาวเลย
เอาใหม่เรียก เอาใหม่เรียกพี่เอาค่ะ น้อง เป็นทีมไม่ใส่เชือกอ่ะ ก็เป็นทีมไม่ใส่เสื้อกัน
กลัวมากกลัวเรื่องถอดเสื้อมาก
ไปใหม่ลงเร็ว ไม่ลง
ทำอะไรวะ
ก็บอลมาบังอะ กดติดตรงนี้เหรอ
บอกไปทำงาน
หลวงพี่พูดอะไรอ่ะ
บอกไปทำงานซะ
โอ้
อันนี้ได้ปะ
ได้ คาข้าม
อุ้ย
คาข้าม
เหลือสามแล้วนะ
เฮ้ย นี่ลงลงมาสาม
ตีไปเลย
โอเค ไม่เอา
ไปข้าม
ตาใครตาตาใคร
ไอ้บอย
ตาใครบอย
ถ้าเราเริ่มแบบเบาๆแล้วกัน
โอ้ย
ผิด
ใช่พัด
ไพ่อะไรก็ไม่มีไพ่เลย
พัด
เฮ้ย
มันไหนมันหมดแล้วว่ะ
ชนะแน่ต้องชนะแล้ว
เอาไงดีวะวันไหนมั่นใจวะ
เหลือใบเดียวเหรอมัน
เหลือสองใบ
อ่า
ใครแพ้ต้องแบบ บอกต้องลองลองตะโกนว่าฉันคือขี้กากฉันคือขี้กาก
เร็ว
โอเค
เก่งไม่กลัวกลัวช้าเร็ว
ไอบอย
ผ่านผ่าน
เข้า
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้อันนี้ใครลงอ่ะ
ไพ่
นะคะอืม
เอาผ่าน
ไพ่เหลือ
อ๋อใช่ใช่
ผ่านผ่านผ่าน
เต็มเลยอ่ะ
ผ่านผ่านผ่าน
มันใหม่เหลือสองใบซะด้วย น่าจะเป็นคู่
ดูเทบอลดิสาม
คิดว่าน่าจะเป็นคู่
เขาว่ามันใหม่จะเป็นคู่
คิดว่าน่าจะเป็นคู่ มันก็เอา
คิดได้แบบแต่ว่า
มันก็เอา หกไป
นี่ไง
โอ้ไม่มีละไม่จะมีสูงกว่านั้นละ
ผ่าน
เกมยังเนี่ย
ทำไม
ไม่มีสูงกว่านั้นแล้วข้าม
แล้วถ้าข้ามไปมันข้ามเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอีกเหรอ
ตีแน่ ยิงเข้าไป
ไม่มีละ
ผ่านผ่าน
เอาไว้ครับ
หมดแล้ว
หมดโว้
ชนะสิ
โอ้ไม่มีสูง
ฉัน
อ่าไม่มี
ใส่กางเกงอยู่
ไม่ลอง
ในนี้ในนี้
ไม่มีไหมถ้าไม่มีก็ต้องกลับไปทางนู้นใช่ไหม
ไม่
ไม่หมุน
เอาเลย
นี่เห็นไหม
เมื่อกี้บอกว่าคนชนะให้
หุย
ใครแพ้ต้องใครแพ้ใครที่โหลก็คือต้องบอกว่า
หมด สามเอาใหม่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็
ฉันคือขี้กาก
สิบหุย
ฉันคือขี้กาก
ไม่แม่ม
เฮ้ย
หุย
มีปะเนี่ย
ต้องต้องต้องโชว์
ไม่มี
ว้าว
ไพ่ว่าเหลือกี่ใบต้องต้อง
ต้องวนที่ให้พัด หนึ่ง
ต้องโชว์ไพ่ว่าเหลือกี่ใบ
ให้พัด
ก็หน่องลงเมื่อกี้ถ้าไม่มี
ค่าคาลงแหม่ม
เอาก็ตาหน่องไง
เออก็ตาหน่องไง ก็สองใบ
เฮ้ย
หมด
โอ
ให้พัด
้
ไม่มี กลัวมากเหรอไอ้ใหม่
พูดอะไรกล้องเลยครับ
ฉันคือขี้กากฉันคือขี้กาก